สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอกุดบาก วันที่ สอง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสองดาว รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุดบาก มอบหมายให้ครูและบุคลากรกศน.อำเภอกุดบาก ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติไทย และวันพ่อแห่งชาติ ณ บริเวณศูนย์ราชการอำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ ห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสองดาว รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุดบาก มอบหมายให้ นายอภิวัฒน์ลีลาชัย ตำแหน่งครูอาสาสมัคร และนางสาวศรีพัชชาสิทธิธร ตำแหน่งครูกศน.ตำบล เข้าร่วมกิจกรรมวันดินโลก โดยมีนายอำเภอกุดบาก เป็นประธานในพิธี ณ ศูนย์การเรียนรู้ แปลงผัก รวมวิสาหกิจชุมชน ธุรกิจเกษตรครบวงจร บ้านโนนไทรคำ อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ ห้า ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสองดาว รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุดบาก พร้อมด้วย ครูและบุคลากรกศน.อำเภอกุดบาก เข้าร่วมกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร พิธีวางพานพุ่มดอกไม้ และพิธีถวายบังคม เนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติไทย และวันพ่อแห่งชาติ ณ บริเวณศูนย์ราชการอำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ หก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสองดาว รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุดบาก มอบหมายให้ นายธินกรมัตตราช ตำแหน่งครูกศน.ตำบล เข้าร่วมเป็นกรรมการตัดสินกีฬา ในโครงการแข่งขันกีฬาภายใน สำนักงานกศน.จังหวัดนครพนม นาคาเกม สองพันยี่สิบสอง ณ สนามกีฬากลาง จังหวัดสกลนคร วันที่ แปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสองดาว รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุดบาก มอบหมายให้ นางสาวสุธิดาฐานทองดี บรรณารักษ์ พร้อมด้วยครูและบุคลากรกศน.อำเภอกุดบาก จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน เพื่อส่งเสริมให้นักศึกษากศน.และประชาชนทั่วไป เห็นถึงความสำคัญของการอ่าน และความจำเป็นของการอ่าน เพื่อความเพลิดเพลิน ฝึกอ่านให้เป็นนิสัย ณ กศน.ตำบลกุดไห อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ แปด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสองดาว รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุดบาก มอบหมายให้ ครูและบุคลากรกศน.อำเภอกุดบาก จัดโครงการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน ส่งเสริมการรู้เท่าทันสื่อข้อมูลข่าวสารบนโลกออนไลน์ และการใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสม ณ กศน.ตำบลกุดไห อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ เก้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสองดาว รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุดบาก มอบหมายให้ นางสาวสุธิดาฐานทองดี ตำแหน่งบรรณารักษ์ และคณะครูและบุคลากรกศน.อำเภอกุดบาก สนับสนุนสื่อ วารสารเทคโนโลยีชาวบ้าน และหนังสืออื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับวิทยาการการเกษตร เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ในการจัดกิจกรรมโครงการ จัดกระบวนการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง การทำเกษตรผสมผสาน ให้นักศึกษาได้ค้นคว้า วิทยาการทางการเกษตร ตามความสนใจ และปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน ณ บ้านกุดเฮด ตำบลกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ เก้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสองดาว รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุดบาก มอบหมายให้ ครูและบุคลากรกศน.อำเภอกุดบาก จัดโครงการจัดกระบวนการเรียนรู้ เศรษฐกิจพอเพียง การทำการเกษตรผสมผสาน ทั้งนี้ได้รับเกียรติจากนายฉัน นันจรัตน์ ปราชญ์ชาวบ้าน เป็นวิทยากรในการให้ความรู้ ซึ่งได้ให้ความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรผสมผสาน มีการเลี้ยงกบ เลี้ยงหอย เลี้ยงหมู และปลูกดอกมะลิ ปลูกพืชผักหลายหลากหลายชนิด และกลุ่มเป้าหมายในการเข้าร่วมกิจกรรม สิบห้า คน ดำเนินการได้ สิบแปด คน ณ บ้านกุดเฮด ตำบลกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ เก้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสองดาว รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุดบาก และนางสาวนิตยาโชติบูลย์ ตำแหน่งครูผู้ช่วย เข้าร่วมการประชุมประจำเดือน ผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรในสังกัดสำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร ประจำเดือนพฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ สิบเอ็ด ณ ห้องประชุมโคสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสาม ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสองดาว รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุดบาก พร้อมด้วย ครูและบุคลากรกศน.อำเภอกุดบาก จัดโครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ในการเตรียมความพร้อมสู่การสอบ เอ็น เน็ต ประจำปีการศึกษาที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มเป้าหมายในการเข้าร่วมกิจกรรม หกสิบ คน ดำเนินการได้ หกสิบสอง คน ณ กศน.อำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสี่ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสองดาว รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุดบาก พร้อมด้วย ครูและบุคลากรกศน.อำเภอกุดบาก รวมทั้งนักศึกษาเข้าร่วมการแข่งขัน กีฬาต้านยาเสพติด กศน.สกลนครเกม ครั้งที่ สิบ เพื่อส่งเสริมพัฒนาคุณภาพบุคลากรและนักศึกษาให้มีความรัก ความสามัคคี มีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย สามารถแก้ไขปัญหา ตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ห่างไกลยาเสพติด มีคุณธรรมจริยธรรม โดยได้รับเกียรติจากนางจุรีรัตน์ เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ณ สนามกีฬาเทศบาลสกลนคร จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเก้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสองดาว รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุดบาก มอบหมายให้ ครูและบุคลากรกศน.อำเภอกุดบาก จัดกิจกรรมเคารพธงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ สงบนิ่ง กล่าวอุดมการณ์รักชาติ และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ทุกวันจันทร์ เพื่อเป็นการปลูกฝังจิตสำนึก และแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติ ณ กศน.อำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเก้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสองดาว รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุดบาก พร้อมด้วย ครูและบุคลากรกศน.อำเภอกุดบาก จัดกิจกรรมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินี สิริพัชร มหาวชรราชธิดา ทรงหายจากอาการพระประชวร มีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ณ กศน.อำเภอกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสองดาว รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุดบาก พร้อมด้วย ครู และบุคลากรกศน.อำเภอกุดบาก รวมทั้งนักศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันกีฬา กศน.เกม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่ หก กลุ่มสนม ณ สนามกีฬากลางจังหวัดมุกดาหาร เพื่อส่งเสริมให้คณะผู้บริหาร ครู นักศึกษา ได้ออกกำลังกาย เล่นกีฬาเพื่อสุขภาพที่ดี สร้างความสามัคคีในหมู่คณะ สร้างความมีน้ำใจ และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยมีนายวรยาน บุญนราช ผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร เป็นประธานในการเปิดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสองดาว รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุดบาก มอบหมายให้ นายธัญพัฒน์ เถาวันดี ตำแหน่งครูประจำศูนย์การเรียนชุมชน เข้าร่วมการประชุมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาศักยภาพเจ้าหน้าที่ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ในการเฝ้าระวังและบังคับใช้กฎหมาย ตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และพระราชบัญญัติควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ระดับอำเภอ และระดับจังหวัด ณ ห้องราชพฤกษ์ชั้นสอง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร ตำบลท่าเชิงชุม อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสองดาว รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุดบาก พร้อมด้วย ข้าราชการ ครูกศน.ตำบล และครูอาสา เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพของบุคลากร หลักสูตรการเขียนโครงการ และการประเมินโครงการอย่างมีประสิทธิภาพ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงแรม พี ซี แกรนด์พาเลซ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายสามิตรแก้วกา ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสองดาว รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอกุดบาก มอบหมายให้ นายธินกร มาตราช ตำแหน่งครูกศน.ตำบล เข้าร่วมประชุมแต่งตั้ง คณะกรรมการทำงาน ออกตรวจเยี่ยมจุดตรวจหลัก จุดตรวจบริการ ด่านหมู่บ้าน ชุมชน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก และเตรียมความพร้อมในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอกุดบาก ชั้นสอง อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร